บาหลี แค่ได้ยินชื่อ ก็เหมือนเสียงคลื่นกระซิบเบาๆ เข้ามาในใจ ภาพของชายหาดสีทองที่ทอยาวสุดสายตา แสงอาทิตย์ตกดินย้อมทะเลให้กลายเป็นสีทองแดงอ่อนๆ ลอยเข้ามาในจินตนาการอย่างชัดเจน เกาะแห่งนี้ไม่ได้เพียงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก แต่ยังเป็นหัวใจของเรื่องราวลึกลับ ที่ผสมผสานศรัทธา ธรรมชาติ และวัฒนธรรมไว้อย่างลงตัว ถูกตำนานที่เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นในบาหลี ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการใช้ชีวิตที่กลมกลืนกับโลกธรรมชาติรอบตัว ก่อนที่เกาะบาหลีจะปรากฏขึ้นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ตำนานเล่าว่า บริเวณทะเลชวาและทะเลบาหลี เคยเป็นเพียงผืนน้ำกว้างใหญ่ไร้ชื่อ ไม่มีภูเขา ไม่มีแผ่นดิน ไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิต เสียงแห่งความเงียบงันปกคลุมทุกสิ่ง โลกในเวลานั้นเหมือนผืนผ้าใบที่รอให้เทพเจ้ามาสร้างสรรค์ พระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ เพื่อสร้างจุดสมดุลของโลก ดินแดนที่จะเป็นศูนย์รวมของชีวิต ธรรมชาติ และความศรัทธา พระพรหมผู้เป็นเทพแห่งการสร้าง มองเห็นความเป็นไปได้ในผืนน้ำอันว่างเปล่านี้ พระวิษณุซึ่งเป็นเทพแห่งการคุ้มครอง เห็นว่าควรสร้างดินแดนที่มนุษย์และเทพเจ้าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ส่วนพระศิวะ เทพแห่งการทำลายและการเปลี่ยนแปลง กล่าวว่าดินแดนนั้นควรมีพลังพอจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของจักรวาล เพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างความดีและความชั่ว ว่ากันว่า พระศิวะทรงใช้พลังแห่งมหาโยคะ ยกผืนแผ่นดินขึ้นมาจากทะเลลึก กลายเป็นภูเขาสูงตระหง่าน และผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ พระพรหมจึงร่ายมนต์สร้างพืชพันธุ์นานาชนิด ปลุกชีวิตให้เกิดขึ้นบนเกาะ ขณะที่พระวิษณุสร้างสายน้ำและทะเลให้สมดุล เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้พึ่งพาเกื้อกูลกัน พระศิวะตั้งชื่อเกาะนี้ว่า วาลี หมายถึงผู้ศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ชาวบ้านเรียกเพี้ยนเสียงเป็น บาลี ชื่อที่สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความงดงาม และพลังแห่งชีวิต ภูเขาไฟที่ปกคลุมเกาะบาหลี ไม่ได้เพียงเป็นภูมิประเทศธรรมดา แต่เป็นหัวใจของความเชื่อทางจิตวิญญาณ ภูเขาอากุง ถือเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะเป็นที่ประทับของพระศิวะในปางมหีสระ ชาวบาหลีเชื่อว่าภูเขาอากุงคือแกนกลางของจักรวาล และการเดินทางขึ้นไปสักการะบนยอดภูเขา ไม่ใช่แค่การเดินเท้า หากแต่เป็นการเดินทางของจิตวิญญาณ เพื่อสื่อสารกับเทพเจ้า อีกด้านหนึ่งของเกาะคือภูเขาบาตูร์ ที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพีดานู เทพีแห่งน้ำ ผู้มอบความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนแผ่นดิน บาหลีมีระบบชลประทานโบราณที่เรียกว่าซูบัก ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากศรัทธาต่อเทพีดานู ระบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นภูมิปัญญาทางเกษตรกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นระบบสังคมและจิตวิญญาณ ที่ย้ำเตือนให้ผู้คนเคารพและแบ่งปันทรัพยากรน้ำอย่างเป็นธรรม ซูบักยังคงถูกใช้มาจนถึงปัจจุบัน และได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก ตำนานเล่าว่าเมื่อภูเขาไฟประทุ นั่นไม่ใช่การลงโทษจากเทพเจ้า หากแต่เป็นการชำระล้างโลก เพื่อเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ของชีวิต เปรียบเสมือนการหายใจของโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง อีกหนึ่งตำนานที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องของบารองและรังดา สัญลักษณ์ของสองพลังตรงข้าม คือความดีและความชั่ว รังดาเป็นแม่มดที่มีอำนาจแห่งความมืด ส่วนบารองเป็นสัญลักษณ์ของพลังบริสุทธิ์และผู้พิทักษ์ชุมชน การต่อสู้ระหว่างทั้งสองไม่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้ เพราะมันคือการเตือนใจว่า โลกนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยความสมดุลระหว่างสองด้านของชีวิต การแสดงบารองแดนซ์จึงไม่ใช่แค่การแสดงพื้นบ้าน แต่เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกหมู่บ้านในบาหลีจะจัดขึ้น เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย และอัญเชิญพลังดีงามให้ปกป้องชุมชน ในศตวรรษที่ สิบหก ตำนานอีกเรื่องหนึ่งได้กำเนิดขึ้น เมื่อดันยัง นิราธะ นักบวชฮินดูจากเกาะชวา เดินทางมาที่บาหลีเพื่อเผยแพร่ธรรมะ เขามาถึงชายฝั่งแห่งหนึ่ง และพยายามสร้างวัด แต่หัวหน้าหมู่บ้านปฏิเสธ ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า เขาจึงนั่งสมาธิอธิษฐานต่อเทพเจ้าแห่งทะเล จนเกิดปาฏิหาริย์คือแผ่นดินที่เขานั่งอยู่แยกออกจากฝั่ง กลายเป็นเกาะหินกลางทะเล ซึ่งปัจจุบันคือวัดทานะห์ลอต หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามที่สุดของบาหลี เชื่อกันว่างูทะเลสีดำที่อาศัยอยู่รอบๆวัด คือร่างอวตารของเทพผู้พิทักษ์ที่ปกป้องวัดจากอันตราย วิถีชีวิตของชาวบาหลีทุกวันนี้ยังคงเต็มไปด้วยพิธีกรรมที่แฝงปรัชญาลึกซึ้ง เช่นเยปี วันปีใหม่แห่งความเงียบที่ทั้งเกาะจะหยุดนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีการเดินทาง เพื่อให้มนุษย์และธรรมชาติได้พักผ่อนและกลับสู่สมดุลอีกครั้ง กาลุงกัน คือวันเฉลิมฉลองชัยชนะของธรรมเหนืออธรรม ส่วนคานังซารี เครื่องสักการะที่ชาวบาหลีจัดขึ้นทุกเช้า วางไว้หน้าบ้าน วัด และร้านค้าเพื่อขอบคุณเทพเจ้าที่มอบชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ ทุกตำนาน ทุกพิธีกรรม และทุกวันของชาวบาหลีล้วนเชื่อมโยงกันด้วยเส้นสายแห่งความศรัทธา พวกเขาไม่ได้เพียงบูชาเทพเจ้า แต่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเคารพและเข้าใจ บาหลีจึงไม่ใช่แค่เกาะท่องเที่ยวสวยงาม แต่เป็นเกาะแห่งจิตวิญญาณ ที่สอนให้ผู้มาเยือนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง คือการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ระหว่างมนุษย์ ธรรมชาติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บาหลี ดินแดนที่ทุกลมหายใจยังเปี่ยมด้วยมนต์ขลัง และทุกเรื่องราวที่เล่าขาน คือบทเรียนแห่งชีวิตที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา